กินกะแล่มแล้วตอนนี้ เย็นได้เพิ่นเย็น
เพิ่นเย็นเพิ่นเย็น
ทันอยู่บ่เปื่อยมืดบ่จัก
ใหญ่เนาะเขากองเนาะ
เออบักใหญ่เนาะ เฮาโดนบ่เห็นก็ยังใหญ่แล้วนะ
ขวดเชื่อนะอย่าขวดเชื่อนะอย่ากินแน่
เออเออ เอาบัดนี้
แซ่บบ่จี แซ่บบ่ เออ เขากองผันใหญ่
อืม ใหญ่กว่าเก่า
ปลากินกระแลมนะสิ
เบิ่งท้องเพิ่นน่ะนะ
นานนานหมดละกินขนมอมยิ้มมาก๊อบก๊อบไปก๊อบก๊อบมามันนานหมดมันแข็งมันอมหุอมหุเนี่ยหมดได้
เออ
ครอบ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 ยำ
อืม
เพิ่นเย็น
อืม
เอาบอกออกมา เฮ้ย ต้มมันมาจะโตฮะ
พอดีเลยแล้ว
ดูออกพร้อมสาวนางเลยเดี๋ยวซ้อนรถนำสาวนาง
เออ
แซ่บบ่สิ
อืม มักของหวานมักกินเย็น
เออ
เออ
กินหมดน้ำเป็กซอกเป็กซี่หมดนะ
อืม
แล้วแบ่งมาใส่เลยชู้ค่ะ บ่กินต้นชิ้นแต่ปลานะมันบ่กิน
อืม
ผักลวกผักเลือกก็กินหมดสะเลาะสะดัดก็กินหมด
กินหมดเลย
โอ้เอาห้องน้ำ
อืมแน่เบิ่งเจ้าของยันเจ้าของไป อืม อืมอืมอืม
เจ้าจับได้บ่ปะสุ
ได้ฮะ ปลามันครบ
เจ้า
มันแห้งคุ้นลาวหั่นแหละแต่เฮานี่แล้วมันบ่คุ้น
ครบ
ออกปวกแล้ว
ไปเลยเลยนี่
เออ
มึงนะ
มาครบมันก็แล่นขึ้นมากอดโต๊ะ มาครบมัน เนี่ยจะว่าย้ายมันบ่หมดบ่
มาพวกนั้นใหญ่เมื่อละบ่มาน้อยๆนะ
ตายมั้ยล่ะ
โถ
หมดเลยนะเนี่ยจะว่ามันย้ายมันบ่
เออ บุดเดียวเนาะ
เอาผ้าเจาะออก
เนี่ย
อืม
อยู่กันเด้อตัวเด้อ
เฝ้าเฮือนได้
ไปกิน
มืดมืดได้นี่เนาะ
ที่ตอนน้อยๆนะเจ้ามานะปะสุ
อ้าเฮ็ดจากน้ำเย็น
โอ้ยเอาไปแช่น้ำนั่นก็ยังเย็นแล้วนะ
เออเออ
ไปปะในคลองน้ำมันเหลือเพื่อละ
เย็นจ้ะ
อืมก็นั้นละเบ้อ เย็นช่ำเลยอันนั้นก็นี่
เอาเรื่องกัน
แล้วก็
จะกินพืชหลายตัว
ยังอยากโลภอยู่ได้ยังอยากได้อีกอยู่
ยังบ่อิ่มนะเบิ่งท้องเบ่งนี่
อืม ไปบัดนี้ค่ะเดี๋ยว เดินทาง บ๊ายบาย